ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีชาวแก๊ง วันนี้มีรถมาใหม่นะครับ เออเป็นรถ เอ่อ Toyota Commuter นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะเดี๋ยวนี้มาเรามันเริ่มกันตั้งแต่แรกเลย นะครับเราก็ได้รู้ว่ากระบวนการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้วันนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพก่อนเลยดีกว่าว่าตอนนี้คือตอนนี้ผมแอบรื้อเบาะออกก่อนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตอนที่ เราจะทำเนี่ยเราวางแผนว่ายังไงบ้าง แต่ตอนนี้คือเราโล่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า เป็นไงภายในถือตัวนี้ก็อยู่ที่ความสูงอยู่ที่ประมาณสักเมตร หกสิบกว่าๆประมาณสักผมตีเฉลี่ยไปสักเมตรหกสิบห้าถึงหกสิบแปดเซนไม่รวมส่วนโค้งนะฮะ ก็คือตอนนี้เรารื้อแล้ว แล้วก็ผมทยอยไล่ปิดฟอยล์ไปแล้วล่ะ นะครับทยอยทยอยไล่ปิดฟอยล์ในรถ ขอโทษทีฉนวน นะถ้าฟอยล์นี่เขาไว้ดูดใช่ไหม ฉนวนฉนวน ฉนวนทีนี้ไล่ไล่ปิดไปทีนี้ผมก็พยายามไล่ทั้งผนังพื้นเนี่ยเราไล่หมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือนี่ก็คือเหลือหลังคาที่เราต้องทำเพิ่ม
มาอยู่ในช่วงของ งานออกแบบนะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Commuter ครับ ความยาวอยู่ที่สามเมตรสามสิบ อันนี้คร่าวๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบ โดยตัวรถเองเนี่ยมันยาวอยู่แล้วล่ะ Commuter นะครับ ความสูงภายในน่าจะเกี่ยวที่จะประมาณสักเมตรหกสิบ แปด หกสิบห้า หกสิบแปด ประมาณนี้ ครับ โอเค ความต้องการของลูกค้าก็คือต้องการเคาน์เตอร์ ไว้วางของ นะครับ มีลิ้นชักเก็บของ มีโต๊ะทำงาน นะครับ แล้วก็มีชุดโซฟา แล้วก็สำหรับนอนด้วยล่ะนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย ลูกค้าก็มีทั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีทั้งตู้เย็น เอ่อซิงค์ล้างจาน ด้วยความเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย พื้นที่แบบนี้เนี่ย ถ้าไปประมาณสักสองคน ผมคิดว่ากำลังดีนะ สองคนหรือว่าอาจจะแซมสามคน มีลูกอีกคนหนึ่งผมว่าโอเคเลย นะครับ เพราะว่า งี้เวลาการวางแบบนี้เนี่ย ชุดโซฟาตัวนี้จะวางขวางรถนะครับ เป็นชุดโซฟาเบด นะครับ ที่สามารถปรับเลื่อนออกมาเป็นชุดนอนได้ แต่ด้านข้างนี้ก็ยังมีตู้เก็บของอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ในแบบของประเภทนี้เนี่ย หมายความว่ามีชุดเตียงนอน แล้วก็ยังได้ชุดเก็บของเนี่ยยังอยู่ด้านข้าง อันนี้คือแบบนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ โอเค ทีนี้ ผมซ่อนละเอียดก็คือว่ามีโต๊ะนั่นแหละไว้ดึงออกจากข้างนอกข้างรถ นะครับ แล้วก็ชุดตู้เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ เราเอาชุดตู้เนาะมาไว้ทางด้านขวางรถเลย ตอนนี้นี่เขาต้องการปิดระหว่างห้องผู้โดยสารกับด้านหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยปิดแผงไป และตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดีไซน์กันอีกทีนึงว่าเราจะเอาแบบประมาณไหนดี นะครับ โอเค ชุดตู้นี้เนี่ยผมก็ดูไว้ว่าเป็นชุดตู้ยาวเนาะมาถึงด้านข้างด้านหน้านี้เลย นะครับ เพราะว่าจะได้ใช้พื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับ ใส่ตู้วางของจากของเดิมเนี่ยจะดูเป็นชั้นวางอุปกรณ์ครัวเนาะแต่นี่เขาไม่ได้ทำครัวหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ใส่เป็นพวกเอกสารมากกว่า เพราะว่าทางด้านขวามือข้างๆเนี่ยจะเป็นโต๊ะทำงาน นะครับ อันนี้ก็คือผมเผื่อไว้แล้วว่าให้ขาสอดเข้าไปได้เนาะเอาโต๊ะมาวางข้างในนี้ดึงออกมายังนั่งทำงานได้อยู่ ในช่วงเวลาที่ยังไม่กางเตียงนะครับ แล้วก็มีตู้ลอยไว้เก็บของข้างบนอีกนิดหน่อย นะครับ แล้วแผงด้านหลังนี้เป็นตู้สูง ที่ตู้สูงในที่นี้เนี่ยพื้นที่ด้านด้านข้างนี้ใช่ดู พื้นที่ด้านข้างนี้ข้างโซฟาตรงนี้บริเวณนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้งานไม่ได้เพราะโซฟามันจะ fix ตาย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของตรงนี้เองเนี่ย เราใช้เป็นที่เก็บแบตเตอรี่ได้ เก็บอุปกรณ์อะไรได้ที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมาซ่อนอยู่ด้านข้างโซฟานี้ได้ แล้วข้างบนก็เป็นตู้สูงไว้เก็บของ แล้วก็ทั้งให้มันได้เปิดได้ทั้งใน แล้วก็เปิดได้ทั้งข้างนอก หมายความว่าเดินออกมาด้านหลังก็เปิดได้อีก ทีนี้ด้านหลังเพื่อไม่เสียพื้นที่เนี่ย ผมก็ยังใส่ชุดซิงค์ ล้างจานไว้ทางด้านหลังครับ เปิดได้ก็จะเป็นลิ้นชักเลื่อนเก็บของ ทีนี้เนี่ยในแบบตรงนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นซุ้มล้อ ผมเลยทำซุ้มขึ้นมา อันนี้แบบเบื้องต้นที่เราทำเข้าไปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าเป็นคอนโซลข้าง แต่ตอนนี้ผมคิดใหม่ละผมว่าตรงนี้ผมจะ ปรับลดลงมาให้มันเท่ากับระดับโซฟาไปเลย หมายถึงว่าโซฟาตรงนี้นะฮะ เวลากางนอนมาแล้วปูฟูกเนี่ย ผมคิดว่ามันได้พื้นที่อีกเยอะเลยนะณตอนนี้ซุ้มล้อมันไม่ใช่สิบเซนละ มันจะอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเซน ผมว่าได้พื้นที่มากกว่า และเตียงนี้ก็สามารถขยายได้มากกว่าด้วย นะครับ โทนสีผมก็ดูไว้ประมาณนี้เลย สีแล้วเทาเข้มๆ บวกน้ำตาลนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวจะแซมสีอื่นตรงนี้หน่อย เดี๋ยวลองคุยกับลูกค้าก่อนลูกค้าชอบสีอะไร ผมว่าจะเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยนี่มันมัน มันเข้มไปนิดนึง มันมืดไปหมดเลย นะครับ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันดีกว่า อันนี้แบบคร่าวๆครับ
ครับมาทางด้านนี้เป็นชุดตู้หลังเนาะที่เราวางแผนไว้เนี่ยเราจะมีชุดซิงค์ชุดเครื่องครัวเนี่ยอยู่ด้านหลังทั้งหมด แล้วก็ในความเป็นชุดตู้หลังเนี่ยเราก็วางแผนไว้แล้วว่า มันจะเป็นที่นอนด้วย หมายความว่าเบาะตรงนี้พับไปเนี่ยเราจะได้เพิ่มพื้นที่ในการนอน มันก็ได้ความความยาวของที่นอนเนี่ยได้ยาวขึ้นนะครับ บวกกับด้านข้างทางฝั่งด้านด้านนี้นะครับ ผมก็ว่า ฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ชุดตัวนี้ผมทำไว้มันคือจริงๆแล้วมันเป็นซุ้มล้อเนาะ ซึ่งมันใช้ประโยชน์ได้น้อย นะฮะเพราะว่าเราต้องการรางรางเลื่อนรางเลื่อนของเตียงเนี่ยให้มันยาวขึ้นแต่ว่ามันติดซุ้มล้อเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยการเลื่อนล้อเนี่ยมันจะลำบาก เราก็เลยทำเป็นตัวซ่อนไว้นะครับผมเปิดให้ดู อึ๊บ อ่ะทีนี้เราก็ทำเป็นช่องเก็บของหนึ่งชั้น นะครับไว้เก็บของด้านใน นะครับ ครับแล้วก็ข้างหลังเนี้ยเราจะบุนวมเลย หมายความว่าเวลาเราพับเตียงนอนเนี่ยซุ้มล้อที่เราเสียพื้นที่ไปจะกลายเป็นชั้นที่เก็บของแล้วก็จะได้พื้นที่นอนอีกประมาณสักยี่สิบเซนเพราะนั้นพื้นที่เนี้ยมันก็จะไม่เสียประโยชน์กับอีกอันนึงก็คืออ่ะตรงนี้มีอีกชุดหนึ่ง ชุดด้านหน้าเมื่อกี้เราเปิดบนใช่ไหมฮะทีนี้ชุดด้านหน้า อ่ะแล้วก็ซ่อนชั้นเก็บของไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ก็สามารถเก็บของจากทางด้านหน้านี้ได้ด้วย นะครับ โอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวเนี่ยจากปลายเตียงโทษทีจากหัวเตียงถึงปลายเตียงเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณสักเมตรแปดสิบนิดๆซึ่งผมว่ามันพอแล้วสำหรับความสูงของของบ้านเรานะฮะบางคนไทยนะ สบายๆเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวไม่ให้ดูชุดชุดโซฟาเนาะผมกำลังขึ้นอยู่ เดี๋ยวลงมาข้างล่างมา โอเคไอชุดโซฟาครับ ก็คือถ้ามองอธิบายให้ฟังก็คือเราจะยกชุดเนี้ยขึ้นมาไว้ข้างบนอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าผมเตรียมชุดโซฟาหลังไว้ก็คือ เป็นตัวตัวล็อกเนี่ยนะครับ เวลาเรานั่งอ่ะเราก็จะนั่งในแนวนี้ใช่ไหมฮะแต่เวลาถ้าเราจะไปเนี่ย เราเวลาเราจะปรับนอนเนี่ยก็จะเป็นนอนในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวพักพนักพิงหลังเนี่ย ก็จะไปอยู่บนชุด ซิงค์พอดีเพราะฉะนั้นเราจะได้ความยาวตรงนี้เพิ่มนะครับส่วนด้านหน้าเนี้ยอันนี้ผมยังใส่ไม่เสร็จเนาะ มันจะเป็นกลไกที่เราลากออกมาแล้วก็ดึง ขึ้นวางข้างบนก็คือเป็นชุดเตียงที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว ชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้พื้นที่เตียงเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร นะครับแล้วก็ กิจกรรมข้างรถเนี่ยผมก็ยังใส่เดี๋ยวผมขออนุญาต ก็ยังใส่ในตัวนี้ เลื่อนมา เหมือนเดิมนะครับเป็นโต๊ะ ท็อปโต๊ะไว้ไว้ใช้ข้างรถได้ นะฮะ โอเค อ๋ออันนี้ชุดตู้สูง เนาะ อ่ะ ชุดตู้สูงตัวนี้ ถ้ามองง่ายๆเนี่ยเราก็วางแผนไว้แล้วล่ะว่า อ่า โอ้ มันจะสูงขึ้น เนาะก็คือไว้เก็บของข้างบน นะครับส่วนด้านล่างเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มันจะชนกับเตียงนอนพอดีเนาะเราก็จะซ่อนรายละเอียดว่าอาจจะวางแบตเตอรี่ หรือว่าวางเครื่องใช้ เกี่ยวกับงานระบบทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะฮะ เราก็จะเจาะรูข้างเพื่อทะลุเชื่อมโยงกับงานทั้งหมด เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาทำรถเนี่ยจะยากยากกว่างานทั่วไปนิดนึงก็คือว่า เราก็ต้องมาบาก เก็บขอบมุมตามมุมโต๊ะมุมโทษทีตรงมุมรถขอบบนนะฮะให้มันได้ curve ตามตัวรถเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน นะครับแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวรอดู ตอนใกล้จะจบแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไง
ต่อตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ต่อได้ ตัวใหญ่ แต่ตัวนี้ก็มาแค่นี้พอ อ๋อพี่รถไปแล้ว ได้แล้วเรื่องยางก็เหมือนเลือดเสียด้วย
นี้พี่เอก นะครับทำทำอยู่ด้วยกันอยู่แล้วประเด็นพี่เอกเขาเอาเอาแอร์มาใส่ให้เรา
เดี๋ยว
เนาะก็คือก็คือแยกมาแล้ว เราย่อยมาเรียบร้อยแล้วว่ามี แยกคอมแยกพัดลมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาติดตั้ง วันนี้แหละ
ต่อทำอะไรต่อครับนี่
จะรองพื้น sealer รองพื้นไว้ก่อน
อืม
<laughs> ลง shellac แล้วก็ลง sealer นี่ก่อน
ที่ศรีราชานี่คือ เราเข้ามาเข้ามาได้ คือออกมาข้างหน้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
สำหรับพี่พี่ว่าคอยล์ร้อนไว้ข้างล่างดีที่สุดหนึ่งการไว้ข้างบนต้องมี rack
อ่า
รถไม่ใช่ทุกคันอยากมี rack อย่างที่สองการไว้ข้างล่างทุกอย่างซ่อนไว้อยากไปไหนก็ไม่มีใครสนใจเพราะมันเป็นสภาพเดิมๆสุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดคือถ้าไว้ข้างบนต้องเจาะท่ออย่างน้อยเจาะรูรถอย่างน้อยสองรูรูแรกคือรูน้ำทิ้งรูที่สองคือรูท่อน้ำยา แต่ถ้าไว้ข้างล่างเจาะรูรูเดียวจบ
เอาไว้ข้างล่างอ้าวแล้วถ้าเขาบอกว่าขี้โคลนจะกระเด็นใส่เปล่าวะ
เราใช่ แผงแอร์พวกนี้โดนออกแบบให้อยู่กับรถตู้มาไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบปีตั้งแต่สมัยรถตู้หัวจรวดเราก็ยังไม่เคยแคร์ว่าเป็นยังไงอย่าว่าถึงแต่ขี้โคลนเลยให้รถขับลุยน้ำท่วมแผงแอร์ก็ต้องไม่พัง
อืม อืม อ่า อ๋อโอเคตามนี้ ต่อครับผมเข้มกว่านี้ได้ปะ
เอาเข้มกว่านี้เหรอ
อืมพี่ลองลำเนี่ยเทียบทีผมว่าลำเนี่ยมันเข้มกว่านี้นะ
ได้ได้
ไอเสี้ยนพื้นอันนี้คือเสี้ยนพื้นเหรอ
เส้นพื้นนี่เฉยครับยังยังไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคเสี้ยนพื้นพอแล้วเสี้ยนพื้นพอแล้ว เส้นพื้นพอละ
เส้นพื้นคืออะไรอ่ะ
อ๋อ คือเวลาเราขัดเสี้ยนใช่ไหมพี่ มันจะมีสอง layer layer หนึ่งก็คือเส้นที่มันเราเห็นอยู่ข้างในทั้งหมดอ่ะของมันอ่ะ มันเป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วตัวด้านบนที่เราจะทับหน้ามันอีก มันก็เป็นอีกสีหนึ่ง เวลาเราต้องเตรียมเสี้ยนพื้นก่อนหมายถึงว่า ที่เราจะเห็นข้างในที่มันลึกที่สุดอ่ะมันสีอะไร แล้วสีภายนอกก็ทับหน้ามันไปอีกชั้นหนึ่ง นะมันก็ได้เห็นเป็นทั้งหมดสอง layer นะเขาเรียกวิธีการขัดเสี้ยน
เอารถบัสไปด้วยดิพี่
ใครขับไหวอ่ะใบขับขี่ไม่มี
ทะเลมานี่พี่ถ้านั่นเก๋ นะขึ้นแล้วเนี่ย
เอออ่ะ
แหมทีตัวเองนี่แหมขึ้นยังขึ้นยัง เฮ้ยกูเปลี่ยนเสื้อก่อน ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวลูกแกกระดาษเก่าอ่ะ เดี๋ยวผมแกกระดาษเก่า อ่า แกลูกแกได้ปะน่ะ ได้ครับได้ครับ เห็นโมมีจะเขียนจะได้ นะ
มาเลยมาปุ๊บปั๊บ
คุณเทียบไปหนูไอ้คันนี่
สามเมตร
อันนั้นเท่าไหร่
ขยับเข้ามาอีก
สามเมตรสิบ
เอาโทรศัพท์หน้าลงมานะมันเด้อ
ไม่มีลูกยางมั้งเลยเหรอพี่
ไม่มีพี่
โอ้ยอย่างงี้ไม่กดสีรถเหรอ ต้องติดลูกยางสักหน่อยละมั้งเลยเนี่ย
เอาประมาณไหน ไม่มีเลย
ดาวดาวสองหน้าไม่เหลือ ไม่ไม่แต่ต้องต้องคว้าน
อ๋อให้มันจมเข้าไปอะเหรอ
ใช่ และใหญ่ซะด้วยเนี่ย
ไม่จมเหรอยังไงก็ไม่จม
คว้านอันนี้ก็บางนิดเดียวก็จะ
อ๋อไอตรงนี้พม่าไอนี่มันจะรับได้พอดีใช่ไหม
ใช่ใช่ งั้นก็ไม่ได้ ปูนมันต้องอยู่ในนี้อย่างเดียว
อุปกรณ์มาแค่นี้เหรอ
ไปลากสายพวกเขา
แค่นี้
อย่างนี้ได้
อันชอบนี้มาก
เออ อ่ะปิดตรงไหนอ่ะปิดตรงนี้ป่ะ เออ
ได้อันนี้ก็ได้อยู่แต่ ในนี้มีกล่องไหมบ้างมี วินหลัง
อ่ะได้ไหม
เดี๋ยวน็อตลงเดี๋ยวกิงทั่วหมดเลย
ตอนนี้นะครับ หัวกำลังปั่นอยู่เลย เนาะเพราะว่านัดลูกค้าไว้ แล้วลูกค้าจะเข้ามาเอารถนะครับตอนนี้กำลังช่วงเก็บงาน เก็บรายละเอียดทำความสะอาดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงแต่ตอนนี้โอ้โห ไม่มีเร็วสักงาน <laughs> ไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย มีแต่งานรีบๆทั้งนั้นเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นะครับรอก่อนรอก่อน แต่ที่ผมค่อยว่า
เดี๋ยวต้องเอาป้องออกมันจะยึดอ่ะ
อ๋อบ่ได้เอา คือมาม่วนเดียว
ต้องดึงตัวนี้ออกไหม
เดี๋ยวขยับเพื่อขยับรถต่อกันให้มันไปมัน
ตัวนี้ไม่ต้อง
สุดตึงเลยป่ะกันเนี่ยลองลองเอาไอ้เนี่ย
อ่ะ
ก็ อยากบอกลูกค้าทุกท่านนะครับว่ารอผมหน่อย คือผมช้านะครับ ค่อยๆค่อยๆไปจริง แล้วก็เดี๋ยวก็รันตามคิวนั่นแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ งานเยอะนิดนึง นะครับ แต่ว่าจองคิวเข้ามาครับ เราเรารับคิวอยู่เรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวนัดเข้ามาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะเข้ากันมาวันไหน นะ แต่ไงรอหน่อย รอหน่อย กำลังเร่งให้อยู่ครับ ได้เลิกงามยามดีนะครับสำหรับรถ ที่มาจอดไว้นานเหลือเกิน ครับได้เลิกเสร็จแล้ว นะครับสำหรับรถ ชื่อว่าอะไรดี สีดำๆอ๋อเป็นรถของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับของคุณก๊อฟเนาะชื่อ เพจว่าก๊อฟมาเยือน
สวัสดีฮะกล้องพี่ออฟ ผมวันนี้ก๊อฟมาเยือนวงกลมนะฮะ
เขินเหลือเกินนานเหลือเกินได้เดี๋ยวผมจะรีบให้
ก็ลง ลงสองสองช่องเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับแล้วก็ที่เหลือตัวนี้เดี๋ยวผมติดฝ้าให้แต่ผมขอเก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องแอร์ลอง
ยังไงเดี๋ยว ได้เลยพี่
test แอร์ตรงนี้นิดนึง
โอ้แต่งานพี่ออฟสวยมากนะ
ครับ
ไอ้อันนี้เหมือนไอ้นี่ตอนแบบนี้ไม่เห็นเลยนะพอออกมานี่โอ้โหมีดีไซน์อ่านี่นี่นี่
ครับ ครับมันก็เลยแบบว่าไม่ได้เนียนเลยเห็นไหม
อ่า โอ้ยมีปัญหาผมชอบเลย
ครับมันเป็นทีแปลงหน่อย
อย่างนี้แหละโอเคมันไม่ต้องโอ้เก็บ
ครับ ได้แล้วเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราเก็บขอบเก็บมุมไอ้นี่ทีนึงครับ
นะฮะ เออมีนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
ได้ครับแล้วก็สีไม้ก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้เปิดได้ไหมพี่
เปิดได้ครับ
อ่า
ครับผมอันนี้ผมยังไม่
ตู้เล็กๆน้อยๆนะเก็บของเก็บอะไร
ใช่ครับผมไม่ได้ยังไม่ได้ใส่โช้คค้ำให้แต่ว่าประมาณนี้
อ๋อแต่ชงก็จะยืดอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
นี่ก็ยังไม่ คร่าวๆประมาณนี้
ครับ
เก็บของได้
คือว่าเราไม่ใช่งานพ่นนะผมบอกก่อน
อืม
เราเก็บให้เนียนเลยอ่ะได้
ครับ
แต่อันนี้ผมจะใช้เป็นสีพลาสติกเพราะว่า feel ที่อยากได้อ่ะมันไม่ต้องการให้มันเนียบ
อืมอืมอืม
เนียนขนาดนั้น ให้มันมี texture บางๆที่ผมบอกไปแล้วล่ะว่าแกเป็นตากล้องเนาะเพราะนั้นนะแกอยากได้บรรยากาศให้มันดู
ครับ ใช่ใช่ดีแล้วพี่
มืดๆนิดนึงให้มันอารมณ์เหมือนกับห้องถ่ายภาพ นะครับเพราะนั้นงานเนี่ยก็จะดูเป็นสีเข้มๆนิดนึง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดพาไปดูแล้วกันเนาะอ่ะดูดูจากภายนอกก่อนอันนี้เดี๋ยว คร่าวๆเนี่ย ก็คือเป็นรถหน้าตาคอมพิวเตอร์ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเราผมพาไปดูข้างในมา ข้างในก็โอเค อืม อารมณ์ก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ ไม่ได้แค่นอนอย่างเดียวนะครับเขาก็จะทำไว้ทำงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้บางส่วนเนี่ยเราก็ตัดออกในช่วงของชุดช่วงล่างเพื่อที่จะเป็นลิ้นชักไว้ทำงานได้ใส่อุปกรณ์ทำงานได้บนรถนะครับเวลาอยากจะไปตัดต่อนอกสถานที่หรือว่าไปทำอะไรนอกสถานที่เนี่ยมันก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับโอเคมาเข้ามาในรถทีนี้ในตัวรถเหมือนเดิมเลยที่เราวางก็วางคอนโซลของในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับมีลิ้นชัก มีตู้เย็น นะครับ มี ช่วงเก็บคงเก็บของตามปกติของเราน่ะสไตล์ของเรา แต่ทีนี้เนี่ยโทนสีที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีเทาเข้มๆหน่อย ตัดสีดำนะครับ แล้วก็แอบใส่สีเขียวไปนิดๆเนาะแต่ว่าเนี่ยผมจะใส่ detail เล็กๆน้อยๆที่มันดูแล้วมันเป็นเราเนี่ยเข้าไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า แต่เราก็บังคับให้เขาชอบแล้วกันเนาะไปตามมาเลย นะครับ โอเค ทีนี้ข้างในเนี่ย ด้วยความเป็นโทนสีเข้มนะครับ เห็นไหมฮะลายไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้โทนสีเข้มอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นไอตัวที่เราเลือก ลามิเนตหรือว่าตัวปิดผิวเนี่ย ไม้ก็มี texture อยู่พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็สีด้วยทั้ง texture พื้นผิวด้วย texture สีด้วย มันจะได้อารมณ์ที่มันดู smooth ขึ้นไม่ได้แข็งมากนะนะครับ อันนี้ส่วนที่ผมบอก นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาให้ก็คือว่าเป็นส่วนของจอหน้าจอที่ไว้ปรับเข้าออกได้ นะครับ ไว้นั่งทำงานเดี๋ยวจะมีโต๊ะทำงานเล็กๆตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเวลานั่งทำงาน ในส่วนที่เวลานั่งทำงานเนี่ยส่วนนี้ก็ยังเป็น เป็นแคมปิ้งเหมือนเดิมเลย ก็คือเป็นชุดนอนในชุดโซฟาของเรา นะครับ ก็คือเป็นชุดโซฟาไว้นั่ง ปรับเอนได้ นะครับ มีตู้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นช่องเก็บของ นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ระบบแสงสว่างให้ค่อนข้างที่เต็มระบบเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมไอชุดโซฟาชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆ อ่ะชุดโซฟาชุดนี้ก็เป็นชุด sofa bed นะครับเป็นชุดประจำของเราอยู่แล้ว เนาะ อ๋อโทษทีก็จะเลื่อนออกมาเพื่อปรับเป็นนอน นะครับ ความยาวนี่อยู่ที่ประมาณสักเมตรแปดสิบนะครับ แล้วก็ได้เบาะข้าง ตรงคอนโซลข้างเนี่ยตู้ข้างนี่อีกยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นความกว้างตัวที่ความยาวของตัวนี้ ความกว้างของตัวนี้อยู่ที่ประมาณเมตรถึงเมตรสิบบวกได้อีกยี่สิบเซนเพราะฉะนั้นเมตรสามสิบผมว่าสองคนเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ นอนสบาย ทำงานด้วย เพราะนั้นก็ ไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจก็ ไปเที่ยวด้วยเนาะ ในช่วงวันเราก็นั่งทำงานเปิดแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ นั่งทำงานบนรถแล้วก็ตกกลางคืนแคมป์ข้างนอกทำกับข้าวแล้วก็มานอนกันบนรถนะครับเลยที่ว่าเราตอนนี้เราใส่แอร์บ้านเนาะ มันก็เลยโทนสีก็ดูจะ ไปให้มันไปทางเดียวกันนะครับ ก็เป็นสีดำสวยๆหน่อย นะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็ติดตามเรามาเยอะแล้วล่ะ ก็พอที่จะรู้ว่าสไตล์เรา แต่สิ่งที่เราต่างกันในตัวนี้ก็คือเรื่องของโทนสีในเรื่องของ detail นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆตรงนี้ detail บางตัวที่เราใส่เข้าไป ไอตัว detail ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว จริงๆมันเขาว่าอยากได้สีเขียวเหมือนเขียวพลาสติกธรรมดาเนาะ แต่ทีนี้เราก็ใส่รายละเอียดเคลือบดำเข้าไปบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็สลับกับทีแปรงที่มันเป็นสี สีด้านสลับกับสีเงา นะเพิ่มเพิ่มเพิ่มบรรยากาศของมันให้มันดูน่าน่าสนใจมากขึ้น นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ดีไซน์แม้กระทั่งมือจับด้วยว่าเออให้มันเข้ากับรถคันนี้นะว่าตัวนี้ควรที่จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดหลายๆจุดนะครับ แต่ละคันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาไม่เหมือนกัน นะครับ ด้วยความที่เป็นโทนสีเข้มแล้วเนี่ยพื้นเราก็เลยขับบรรยากาศให้มันดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ให้มันทะมึนเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคันนี้พร้อมแล้วล่ะ เนาะเดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งรถกันนะครับ ก็ให้เขาไปลองใช้ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงแล้วค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึง ทีนี้มาดูด้านหลังเนาะก็อารมณ์เดิมเพราะว่านี่เป็นชุด sofa bed ของเราอยู่แล้วที่เราใช้เป็นประจำนะครับไอตัวด้านหลังพื้นที่ว่างว่างเปล่า นี้เราก็ใส่ชุดครัวเข้าไป นะครับ มีช่วงของซิงค์ ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ชุดเก็บคงเก็บของด้านหลังเหมือนเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยเพิ่ม ช่องเก็บของเป็นลิ้นชักเนาะ เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ soft close ใส่อะไรให้มันดู ดูว่าใช้งานง่ายหน่อยนะครับ เหมือนบ้านเลยล่ะเบิ้ลบ้านหลังนึงเลย นะครับ ก็ผมฝากหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วย แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ช่วยการกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ หรือว่ากดแชร์ หรือ Subscribe ไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำผลงานของเราเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลย นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะฉะนั้นรถเราจะมีความแตกต่างกันแต่ละคนแต่ละบุคลิกไม่เหมือนกัน นะครับ เหมือนคนคนหนึ่ง ในรถที่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าบุคลิกคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการออกแบบหรือว่าการดีไซน์งานแต่ละชิ้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน ฝากเพื่อนๆด้วยติดตามผมหน่อย นะครับ ยังไงเนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ว่างๆก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ เข้ามาดูได้ครับไม่มีปัญหานะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วกันเนาะ แล้วเจอกัน
เต้นด้วยดิ เต้นด้วย
ฮะมันรสอร่อยแหละ
ถลอกเลย
ไม่ทะเลาะหรอกมันมันแค่โดนกาวยางมันก็ไปแล้ว
หรอ
อืม
ละลายอะนะ
จริงจริงละลายละลายแล้วโดนกายาง
เออ ละลายเลย
อันกลมๆอ่ะ
กลมสองอัน
แบนมีห้าอันก็เหลือสองอันไง
อ่า